สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นับอยู่ที่ปทุมวันปรินเซสนะคะ อยู่ติดกับมาบุญครองเลยค่ะ มาบุญครองก็คืออยู่ติดกัน ลงจากโรงแรมก็คือไปมาบุญครองได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ นับจะเสนอนะคะ จะนำเสนอเพื่อนๆคนไหนที่มาจากต่างประเทศหรืออยู่ในเมืองไทยอยากจะพักก็ โรงแรมนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่เขากว้างและใหญ่สะดวกสบายมากเลยค่ะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่านับเดินออกมาถ่ายด้านหน้าแล้วก็ติดถนน ก็คืออยู่ใกล้ศูนย์การค้าติดถนนก็สะดวกสบาย เดี๋ยวนับจะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านใน นี่ค่ะ นี่คือด้านหน้าของเขานะคะ กว้างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือด้านหน้าเนาะ มีรถอยู่ ไอ้นี่ไม่ได้ เดี๋ยวนับจะพาเดินเข้าไป ด้านใน นี่ค่ะ กว้างมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้พนักงานต้อนรับนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาด้านใน ล็อบบี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถ้ามองนับมาอยู่ที่นี่อาทิตย์หนึ่งนะคะ นับมาอยู่อาทิตย์หนึ่งจนวันนี้จะวันสุดท้ายละ เดินขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นล็อบบี้ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น เบรคฟาสต์อาหารตอนเช้านะคะ กว้างใหญ่โล่งมากเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะกลับมา เมืองไทยหรือเพื่อนที่อยู่ในเมืองไทยเนาะ โรงแรมนี้แนะนำเลยค่ะ สวยค่ะ บรรยากาศโล่งสะอาดใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็น coffee shop นะคะ มีกาแฟ มีแบบว่า มีกาแฟ มี เค้ก มีขนม มีอะไรเบาๆอะไรประมาณนี้ค่ะ สวยมากค่ะเนี่ยค่ะ จัดได้สวยมาก แล้วก็ ข้างบนนะคะ เดี๋ยวนับจะไปถ่ายข้างบนอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้เอาชั้นล่างก่อน ข้างบนนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ วิวตอนกลางคืน แล้วก็ นี่ค่ะ แต่นับไม่ได้พาขึ้นไปที่ล็อบบี้ข้างบนนะคะ เอาแค่ตรงนี้ค่ะ แล้วเดินไปกว้างมากเลย แล้วก็จะเป็น เจอลิฟต์ขึ้นไปด้านบน แต่ด้านบนวันนี้นับจะยังไม่ขึ้นไปนะคะ กล้องอาจจะส่ายนิดนึงเวลามีคนมานับก็ต้องหลบนะคะ <laughs> ไปถ่ายเขาไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องพยายามหลบค่ะว่าตอนนี้ช่วงนี้มีคนเดินมีคนอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะนับจะพาเดินเข้าไปนี่ค่ะบรรยากาศโล่งมากเลยค่ะ coffee shop ก็จัดได้สวยงามน่านั่งมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คือบาร์ของ coffee shop เขานะคะ ชั้น2ถึงจะเป็นที่เช็คเอาท์เช็คอินนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นลิฟต์นะคะ นี่ค่ะ ทางเดินเข้าไปลิฟต์นะคะ มีคนเดินอยู่นะคะ ถ่ายไม่เยอะ จะถ่ายบริเวณรอบๆของล็อบบี้ให้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ นู่นค่ะ ลิฟต์นะคะ แต่นับจะไม่พาขึ้นไปนะคะ นับจะอยู่ข้างล่าง เพราะว่า จะออกไปข้างนอกกันค่ะ นับมากินอาหารเช้าแล้วก็ นับขี้เกียจขึ้นไปข้างบน แต่แฟนขึ้นแกขึ้นไปข้างบนไปเอาของเอาอะไรของแก นับก็เลย ถือโอกาสถ่าย บริเวณของโรงแรมให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ไม่มั่นใจว่าบอกหรือยังปทุมวันปรินเซสนะคะ <laughs> ลืมบอกชื่อโรงแรมเลยปทุมวันปรินเซสค่ะ อยู่ใกล้ๆมาบุญครอง ติดมาบุญครองเลยค่ะ พักข้างบนเดินลงไปได้เลยค่ะ มาบุญครอง นับอยู่ที่นี่7 วันค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนนกขมิ้นนะคะ อยู่ไม่เป็นที่ค่ะ กระโดดไปคือจังกบนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าแฟนจะรอไป ทำงานที่ประเทศจีนเนาะ ที่คอนโดแกก็ นอนได้ไม่นานเนาะ ที่คอนโดที่ห้องนับที่บ้านนับเนาะ แกก็อยู่ได้ไม่นานก็เลยต้องมาตะเวน นอน กันที่โรงแรมนี่นะคะ <laughs> มาแล้วมาถึงก็ขอกวน โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ